สอนคร่าวๆ ใครเข้ามาแล้วบอกด้วยนะคะ วันนี้เป็นการใช้ภาษาสื่อสารนะคะกับสิ่งพิมพ์ คือเอาง่ายๆก็คือเรื่องของ คอมพิวเตอร์นะเรื่องของโน้ตบุ๊กหรือ iPad หรือ iPhone ก็แล้วแต่นะคะก็คือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าการใช้ภาษาไม่สุภาพ มันก็จะแพร่ไปทั้ง ทั้งประเทศเลยนะคะหรือชาวต่างชาติก็เข้ามาดู ชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในไทยนะเปิดไปดูเจอเข้าจ้าเอ๋อ้าวภาษาอะไร ไม่สุภาพนะเพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่ถ้าเราแก้ก็แก้ยากนะเพราะว่า ในกรณีที่เราจะแก้เนี่ยมันก็หมายความว่าเราจะต้องให้คนอื่นก็ทราบด้วยว่าสิ่งที่ถูกต้องมันคืออะไร มันไม่ใช่คนกลุ่มน้อยมันเป็นคนกลุ่มใหญ่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น เรามาดูการวิเคราะห์และประเมินการใช้ของตัวเองด้วยว่า ตัวนักเรียนเนี่ยใช้ภาษาได้สุภาพหรือยังนะคะหรือเหมาะกับการใช้ภาษาแต่ละบุคคลหรือเปล่า ลักษณะการใช้ภาษา ในสื่อที่เราพบเห็นก่อนนะคะ อย่างเช่นการใช้ภาษาพูดซึ่งความจริงแล้วภาษาพูดเนี่ยไม่ควรเขียนใน ในการสื่อสารเพราะว่า มันเป็นภาษาเฉพาะกลุ่มอย่างเช่นคำว่าจ้าหรือคำว่าเดี้ยงนะคะ คนอื่นคนต่างชาติเนี่ยเขาไม่รู้จักนะจ้าคืออะไรนะเดี้ยงคืออะไร ซึ่งความจริงแล้วเดี้ยงเดี้ยงหมายถึงว่าไม่ ร่างกายไม่สมบูรณ์ร่างกายอาจจะ โดนอุบัติเหตุหรืออะไรนะเช่นแขนแขนหรือขาเคล็ดใช่ไหมเดินไม่ได้ทำนองนี้ ชาวบ้านจากจากในที่นี้ก็คือชาวบ้านต่างก็ไม่พอใจนะต่างก็กำลังเดือดร้อนนะกำลังวุ่นวายลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคำที่มันอยู่ในกลุ่มนะถ้าหากว่านักเรียนจะเป็นภาษามาตรฐานมันก็ใช้ไม่ได้ เรือใบจุกคำว่าจุกนี่หมายถึงมันแน่นนะพูดไม่ออกเหมือนกับใคร ใครโดนกระแทกที่บริเวณหน้าท้องแรงๆแล้วมันจุกเสียด เราก็ พูดไม่ออกทำนองนี้นะ หรือในกรณีใช้ภาษาเล้าใจนะนักเรียนก็คงจะชินนะอย่างเช่นคำว่ากระชาก กระชากเข็มขัดโลกตัวจริงกระชากเข็มขัดโลก อันเนี้ยบางครั้งเนี่ย มันเป็นการ โน้มน้าวใจนะอย่างเช่นถ้าเขียนในในหนังสือพิมพ์นะ ก็ทำให้เขาอยากซื้อว่าเอ้าเป็นอะไรเหรอทำไมกระชากหรือว่าจวกแหลกจวกแหลกนี่คืออะไรนะลักษณะ คือภาษาทำให้มันเกิดรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นที่ใครที่ชอบอ่านในเรื่องลักษณะ เห็นอะไรมันแปลกใหม่เห็นอะไรที่มันรุนแรงนะก็ หยิบขึ้นมาอ่านนะซื้อหนังสือมาอ่าน ก็ตกลงว่าการใช้ภาษานะ เพื่อเป็นการตอบสนอง ผู้ผู้อ่านนะอย่างในหนังสือพิมพ์เนี่ย ถ้าเขียนเรียบๆผู้อ่านก็คงไม่อยากซื้อนะ คำที่มีความหมายแฝงนะมักจะเป็นการพาดหัวข่าว เช่นคำว่าไข่ก๊อก ไข่ก๊อกก็คือ เลิกล้มหรือเลิกดำเนินการนี่ก็คือเป็นภาษาซึ่งเราก็เราไม่เข้าใจนะมันจะเป็นเข้าใจในเฉพาะกลุ่มนะกลุ่มกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่ากลุ่มย่อยๆเท่านั้นนะ หรือตัวอย่างที่สองปัญหาการศึกษาชายแดนใต้ นะการศึกษาชายแดนใต้ กับโจทย์ที่ยังตีไม่แตกนะกลายเป็นคณิตศาสตร์หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันใช่ไหมไปใช้พาดหัวข่าวเพิ่ง เพิ่งจะพบว่าเอ๊ะ โจทย์ที่ยังตีไม่แตกมันคืออะไรนะเนี่ยมันทำให้คนอ่านอยากซื้อนะอันนี้เขาเรียกว่า พวกนักหนังสือพิมพ์ก็มีวิธีการที่จะให้หนังสือพิมพ์ตัวเองเนี่ยของบริษัทของตนเองเนี่ย เป็นที่ชอบเป็นที่รู้จักแล้วก็อยากให้มีการซื้อเยอะๆหรือบางครั้งนะอักษรย่อมากเกินไป ในหนังสือพิมพ์นักเรียน บางครั้งเนี่ยอักษรย่ออะไรมันแปลกๆใหม่ๆเพิ่งเกิดขึ้นมานะ ในพจนานุกรมเนี่ยเขายังไม่ได้บัญญัติเอาไว้เลย บางครั้งเราก็เลยเอ๊ะมันคืออะไรก็อ่านไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากวันที่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมสิบเอ็ดกุมภาออก สิบแปดกุมภาสิสิบแปดกุมภาคือต่อไปอีกสัปดาห์ของกุมภาเนี่ยนะคะเรายังไม่ปิดเทอมเพราะฉะนั้นครูจะลองให้นักเรียนเนี่ยลองอ่านอ่านข่าว ถ้า ถ้าเป็นไม่ได้นะลองอ่านข่าวนักเรียนลองหยิบหนังสือพิมพ์มาหนึ่งเล่มเนี่ยเขาจะมีตัวอักษรย่อเยอะมากเนี่ยอันเนี้ย คนร้ายบึ้ม บึ้มนี่แสดงว่าต้องมีวางระเบิดใช่ไหม ขอรอกอขอรอกอนี่เขาก็บอกมาว่าคือข้าราชการ ซึ่งความจริงแล้วในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตเนี่ย หรือใน เล่มที่เขียนว่าหนังสือหนังสือเกี่ยวกับอักษรย่อเนี่ยเขายัง เขาอาจจะยังไม่ได้บัญญัติเอาไว้ก็ได้นะเป็นเพราะว่า เป็นเรื่องของการใช้อักษรย่อในปัจจุบัน อันนี้ก็ตลชบชบก็ชาวบ้านนะ หรือนักเรียนไปต่างจังหวัดนักเรียนจะเห็นป้ายริมทางนะบจุดบจุดนี่คืออะไร บริษัทหรือว่าตำบลหรืออะไรนะจะเห็นเยอะเลยตามตามป้ายตามตามริมถนนนะไปต่างจังหวัดเยอะเลย เพราะฉะนั้นการใช้อักษรย่อก็ต้อง เป็นของกลุ่มคนนั้นว่าจะต้องรู้จักว่าอักษรย่อนี้คืออะไรอ่ะอย่างอันนี้เราก็รู้นะ รอเอ่อขอรอกอคือข้าราชการนะ ต่อไปมีการใช้คำทับศัพท์นะอย่างเช่นเขาลงสมัครสสอันนี้สสเรารู้เลยนะสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรในระบบปาร์ตี้ลิสต์เอาละสิปาร์ตี้ลิสต์มันคืออะไร เอาศัพท์ภาษาอังกฤษเข้ามานะหมายถึงการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อนะ หรือนักร้องคนนี้ go inter go inter คืออะไร หมายถึงการเผยแพร่หรือแสดงในต่างประเทศแสดงว่านักร้องคนเนี้ย เป็นที่อะไรคะนิยมของชาวต่างประเทศอย่างตอนนี้ของเราก็ลิซ่าใช่ไหมคะซึ่งเราก็ภูมิใจความเป็นไทยของลิซ่าทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักได้อีกหลายประเทศนะเพิ่มขึ้นอีก ต่อไป การใช้นะการตัดคำอย่างเช่นอะไร แก้ฉกเป๋าฉกเป๋าก็คือฉกกระเป๋าใช่ไหมฮะเนี่ย หรือเด็กไทยเจ๋งคว้าคว้าสองทองสองทองก็คือสองเหรียญทอง เพราะฉะนั้นคนละในฐานที่เข้าใจเราก็ต้องทำความเข้าใจกับเวลาเราอ่านข่าวนะอ่านแล้วต้องวิเคราะห์อ่านแล้วต้องพิจารณานะ สองทองเอ๊ะทองอะไรแท่งทองหรือเปล่านะทองเป็นแท่งหรือว่าอะไร ต่อไปเขาจะใช้สมญานามในการตั้งชื่อเพื่อให้เข้าใจตรงกันหรือเป็นที่น่าสนใจนะอย่างเช่น เมืองผู้ดี เป็นประเทศอังกฤษทำไมบอกว่าอังกฤษเป็นเมืองผู้ดีคะเพราะว่าวัฒนธรรมอารยธรรมของชาวอังกฤษเนี่ยค่ะอย่างเช่นการรับประทานอาหารบนโต๊ะนักเรียนมีช้อนมีแก้วแก้วไวน์แก้วแชมเปญ แล้วถ้าแชมเปญชนิดไหนจะต้องใช้ลักษณะแก้วแบบไหนเนี่ยคือเขาถึงบอกว่าผู้ดีอังกฤษนะเพราะว่าคนอังกฤษเนี่ยมีวัฒนธรรมการรับประทานอาหารที่แบบ ละเอียดนะระเบียบมากๆเลยนะนักเรียน อยากจะทราบมากกว่านี้ก็ลองเปิดดูนะหรือแดนปลาดิบแดนปลาดิบ ก็เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นนะอยู่ใกล้ชายทะเลแล้วก็มักจะชอบรับประทานอาหารอย่างเช่นปลาดิบนะเนี่ยก็เลยตั้งฉายาว่าแดนปลาดิบ ต่อไปค่ะการใช้คำแสลงคำแสลงหรือคำหยาบคายในภาษาวัยรุ่นนั่นเองนะ คือคำที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ความหมายให้ตรงกับความหมายใหม่ อย่างเช่นคำว่านัดฟาดแข้งนะฟาดแข้งก็คือการเตะฟุตบอลนะไม่ได้ไป ตี ตีรันฟันแทงหรือว่าทะเลาะชกต่อยกันนะอันเนี้ย หรือคำว่าสงครามน้ำลายก็คือโต้เถียงกันแบบไม่มีสาระไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรนะก็คือสงครามน้ำลายอันนี้ก็เป็นที่รู้จักกัน ในกลุ่มคนนะถ้าถามถาม ญาติผู้ใหญ่อ่าผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็อาจจะงงนะอ่ะสงครามน้ำลายทำไมเหรอ เอาน้ำลายพ่นกันใส่กันหรือไง ต่อไปค่ะการใช้คำกริยาขึ้นต้นประโยคเช่น โผล่แล้วจระเข้เขาใหญ่ไล่ ไล่ ไล่สนคนน่าจะบอกว่าไล่กัดคนจะมากกว่านะก็เป็นอันว่าอันนี้ เราก็ อ้าวสนใจเลยจระเข้เขาใหญ่นะเคยมีข่าว หรือเปิดชื่อสี่สิบเอ็ด บอร์ดใหญ่นะสกกระทรวงศึกษาธิการนะพอเพียง อันนี้ก็ทบเห็นไหมย่อมาจากอะไร เพราะฉะนั้นนี่แหละเราจะต้องเข้าใจคำศัพท์คำย่อด้วยนะ อันนี้เขาบอกว่าใช้คำกริยาขึ้นต้นประโยค ก็ถือว่าเป็นประโยคเหมือนกันนะกริยาขึ้นต้นประโยคเกิดมีปรากฏจำได้ไหมคะ การใช้ภาษาในหนังสือพิมพ์นะมีความโดดเด่น เพราะว่าแต่ละบริษัท ตอนนี้มีบริษัทมีมีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกี่ฉบับมีรายอ่านหนังสือพิมพ์รายวันกี่ชนิดนะเพราะฉะนั้น มันก็ต้องมีการแข่งขันกันสิ่งที่จะช่วยให้คน เขาเรียกว่าสะดุดตาแล้วรีบซื้อมาอ่านก็คือการเขียนหัวข้อในหนังสือพิมพ์เป็นที่น่าสนใจ สะดุดใจนะ ตัวหนังสือใหญ่ๆเขาเรียกว่าหัวไม้นะหอไม่เห็นอากาศวอหัว ไม้มาลายเมาม้าวิโทหัวไม้นะ ขนาดตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าตัวหัวไม้ ใช้คำสะดุดตาใช้ภาษาที่ดึงดูดใจ มีการใช้อักษรย่อนะหรือตัดคำบางคำเพราะว่าเนื้อที่จำกัด นักเรียนคอลัมน์แต่ละคอลัมน์ในหนังสือเนี่ยฮะ ถ้าสมมติว่า นักเรียนประกาศของหายหรือคนหายเนี่ยแจ้งประกาศอะไรเนี่ย ต้องเสียเป็นรายวันนะแล้วเขาก็ พิจารณาความกว้างยาวของกรอบนะเพื่อที่จะจ่าย ชำระเงินเพราะนั้นก็นี่ไงเขาบอกว่าตัดคำก็เพราะว่าเนื้อที่มันจำกัด ต่อไปลักษณะของการใช้ภาษาในสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ การใช้สระอย่างเช่น นักเรียนนักเรียนคงเคยใช้ครูว่านักเรียนหลายคนเนี่ยใช้อย่างเช่น คำว่าคิดถึงก็เป็นคิดถุงไม่รู้คิดอะไรกันแน่นะคะ เปลี่ยนเสียงสระนะอย่างเช่นคำว่าใครก็เป็นคลาย มากก็ มาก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 หรือไม่บางทีก็มากแล้วนักเรียนก็เขียนกอไก่ใส่ข้างหลังไปเยอะเลยนะคะก็แสดงว่ามากเหลือเกินนะนี่ก็คือลักษณะภาษาของวัยรุ่น คำว่าเร็วนะก็กลายเป็นตัดไม้ตะคูออกซะนี่ หรือวรรณยุกต์อันนี้เจอมากเหมือนกันเลยนะหนู กลายออกเป็นเสียงหนูจัตวานออูไม่จัตวานะ เล่นก็เป็นเลนนี่คือเขาเรียกว่า มันจะเหมือนกับเป็นภาษาที่วิบัติไปด้วยนะคะ นักเรียนอาจจะชินเขียนไปเขียนมานักเรียนเขียนรายงานเขียนเรียงความส่งครูนักเรียนก็เขียนสะกดคำผิดอีก หรือตัวอย่างการใช้พยัญชนะนะคะอย่างเช่นเธอนะ แล้วก็เป็นแล้วอะไรทำนองนี้โทษนี่คือชอบเขียนผิดใช่ไหมคะจริงๆแล้วนักเรียนไม่ได้ ไม่ได้เขียนสะกดไม่ถูกแต่ว่านักเรียนเจตนาให้มันออกมาเป็นเสียงเสียงให้ออกมาเป็นภาษาแบบนี้นะเป็นการเขียนแบบนี้ บางทีบอกว่าถ้าเขียนตรงๆไปแล้วมันไม่เท่มันไม่ทันสมัยเนี่ยอย่างคำว่าจริง ก็จออีกนอจริงกลัวไม่มีรอเรือไม่มีรอลิงเลยนะ เก๋ เก๋ แทนที่จะเก๋ธรรมดาก็เป็นเก๋รอเรือเข้าไปหรือแก้ก็รอเรือเข้าไปนะ ก็คงไม่ได้ว่าใครนะคะแต่ช่วยอนุรักษ์ภาษาไทยให้ถูกต้อง หรือ อย่างเวลานักเรียนหัวเราะใช่ไหมหัวเราะนักเรียนก็ไม่เขียน ไม่เขียนคำว่าฮ่าฮ่าหรือหัวเราะไม่เขียนเป็นตัวหนังสือแต่เขียนเป็นตัวเลขทำนองนี้อีก ใช้ตัวเลขแทนเสียงนั่นเอง หรือการเปลี่ยนรูปคำเช่น ผมเป็นผม ใช่ไหมชิมิชิมิใช่ไหมคะครูได้ยินบ่อยช่วงนี้ชิมิชิมิก็ตามแต่วัยรุ่นไปนะหรือคำว่าฟินคือมีความรู้สึกดีมโนคิดไปเองมโนหรือเปล่า แกนี่ชอบมโนอยู่เรื่อยนะอันนี้ก็เป็นภาษาแสลงของวัยรุ่น ต่อไปการเปลี่ยนรูปแบบของการเขียนคำและเสียงของคำนะ ใช้ต่างจากภาษาไทยมาตรฐาน เป็นการสร้างภาษาขึ้นมาใหม่เพื่อสะดวกในการสื่อสารและสร้างเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มไปนะ ก็เป็นอันว่า เดี๋ยวนักเรียนเข้าไปสอบเพิ่มนะคะ เข้าไปสอบใหม่ ใครที่ยังไม่ได้ส่งคำตอบมาให้ครู เดี๋ยวนักเรียนอาจจะได้ข้อคิด ทำข้อเขียนให้ดีขึ้น ทำ Google Form ให้ดีขึ้นก็ได้ ก็ขอบใจมากสำหรับ นักเรียนที่ช่วยครูเข้าพอครูแจ้งปัญหานักเรียนก็เข้าไปสอบทันทีเลย น่ารักมาก แต่จะน่ารักมากขึ้น ถ้าไม่มีติดภาระของครูเลยนะ ทำมาให้ครบเลยค่ะ พยายามทำให้ครบวันที่สิบแปด คือวันศุกร์มันมีการสอบสุดท้าย แต่หลังการสอบแล้วก็คือจะมีการ อาจจะมีการถามเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับการเล่นเกมอะไรสนุกสนุกก็ได้ ก็คือไม่มีการสอบแล้ว แต่ว่าทั้งนักเรียนเก็บงานให้ครูส่งงานให้ครูไม่ครบนักเรียนจะต้องมาสอบ โอเค นักเรียนเข้าไปสอบใหม่เลยค่ะ